Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้า
สนับสนุนโดย สยามยนต์สุพรรณบุรี
ใจวาง Six life แค่เธอมีฉันและเพื่อน
ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อป
ทางก็วางใจได้เลย Yes we alright
เว็บไซต์ไทยสกูตเตอร์
ให้เธอนั้นต้องมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา
ดอท คอม คีปเปอร์บายกังหันทองผลิตเสื้อครบวงจรเย็บปักถักสกรีน
หากหัวใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสักครั้งสิ่งที่ว่า
มากลับเข้ามาสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการเดี๋ยวเบรกนี้ เราจะมาเจาะกันถึงเรื่องของเครื่องและระบบไฟดีกว่า
ครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนคงอยากรู้ เครื่อง เวลาถ้าจะฟิตเครื่อง ถึงแม้คุณไม่ได้ทำเองแต่คุณต้องรู้ ว่าทำอะไรไปบ้าง
อืม
การ overhaul เครื่องหนึ่งลูกของ ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยครับ หลักๆสำคัญต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
ก็ส่วนมากนะครับที่มันดังเนี่ยมันจะดังไอ้เฟืองเขาเรียกว่าเฟืองลูกเบี้ยว
อ่ะ
ตัวเฟืองลูกเบี้ยว
เฟืองกระเดื่อง
ตับเป็ดแล้วก็
ลูกปืนข้างข้อป่ะ
ลูกปืนข้างข้อ
อ่า
แล้วก็ก้านก้านกระทุ้ง
แค่กระทุ้งวาล์วแหละ
ครับแล้วก็ลูกแหวนแค่ก็หลักๆหลักๆครับหลักๆแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ
ก็เอาอยู่ละ หลักๆอ่างบประมาณในการ overhaul เครื่อง
ประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้าหมายถึงว่าอะไหล่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคอยหัวเทียน
ทุกอย่าง
ทองขาวคือทุกอย่าง
ทองขาว อยู่ที่ต้นทุนมาไม่เท่ากัน
อืมรถคุณมาไม่เหลืออะไรเลย
ต้นทุน บางคันมาก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ไอ้หมื่นห้านี่คือจัดเต็มเลยใช่ไหมหมายหมายถึงไม่มีอะไรเลย
แต่เต็มเลย ไม่มีอะไรเลยทุกทุกอย่าง
แต่ถ้าเกิดว่าผ้าคุณมีมาแล้วเนี่ยแล้วมันใช้ได้ดีอยู่ก็ save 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 ลงมาเรื่อย
ก็ไม่ต้องทำบางคันก็ไม่ต้องทำเลย
ๆอ่า
เครื่องไม่เคยผ่าเลยนะ ซีจี
อ่า
บางคันนะที่ที่เคยที่เคยเห็นนะเครื่องไม่เคยผ่าเลยสักครั้งหนึ่ง
อืม
รถมันก็ยังก็ยังโอเคอยู่
โอเคอยู่ก็ใช้ได้
ใช่
แทบจะไม่ต้องเสียอะไรเลย
ไม่ต้องเสียอะไรเลย
ก็มี ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการนะครับก็คือเครื่องหนึ่งลูกเนี่ย มันไม่ได้สำคัญว่ามันไม่เท่ากันทุกคัน มันสำคัญแค่ว่าในรถคุณเนี่ย มีอะไรเหลือบ้าง
อืม
มันจะทำให้คุณเสียเท่าไหร่มันอยู่ที่รถคุณไม่ได้อยู่ที่ ช่างหรือไม่ได้อยู่ที่ร้านซ่อมเลย นะก็คือถ้าเกิดว่ารถคุณมาครบหมดเลยแป้นทองขาวมาทุกอย่างดีหมด
ใช่
มากสุดเลยคือมันแค่โทรมก็อยู่ที่คุณแล้วอันเนี้ยอย่างที่บอกไปก้านสูบข้อเหวี่ยงลูกปืนนิดๆหน่อยๆแค่เนี้ยคงหลักไม่กี่ไม่ถึงพัน
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อะไร
ไม่เท่าไหร่ วิ่งสูงสุดประมาณเท่าไหร่เนี่ยผมเห็นหน้าไมค์มันขึ้นร้อยยี่นี่คือนี่คือร้อยยี่ของมันตรงๆเดิมตรงแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วิ่งสูงสุดที่เคยวิ่งมาทางไกล วิ่งได้เท่าไหร่
ร้อยนิดๆผมอืมผมตัวหนักด้วยมั้งก็ไม่รู้ว่าคนอื่นขี่แล้วได้เกินนี้ป่ะผมก็ได้ประมาณร้อยร้อยสิบ
ร้อยนิดๆ
ร้อยประมาณร้อยนิดๆอ่ะอยู่ประมาณ
เป็นผมผมก็ถอนแล้วล่ะร้อยนึงอ่ะ
ประมาณ
จริงๆเราเราขี่ให้คนอื่นเขามองทันดีกว่าทำมาขนาดนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมอ่ะมานี้นี่ตัวอะไรครับ
อันนี้กุญแจล็อกหมวกตัวนี้
สอง อ๋อนี่เป็นกุญแจล็อกหมวก
ใช่ครับ
ก็คือปลดปุ๊บแล้วก็ล็อกหมวกแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าทำสีมาล็อกหมวกปุ้งสีหมวกก็ไม่ ไม่ทำให้มันสีมันถลอกเหรอ
เออแล้วก็เอาหมวกไว้ข้างหน้าเลย
อ๋อเออนะนั่นน่ะดิเออได้ได้ได้ตอนนี้ก็เป็นตัวสาย
เป็นตัวเก็บสายไม้
อ๋อใช่มันจะสวยงาม
สายสายเบรกสายคันเร่ง
นี่คือแท้แล้วก็ตัวนี้เป็น stop brake
stop เบรก
ก็คือหมายถึงว่าอันนี้คือเบรกหน้าก็คือ
เบรกหน้าก็ไฟไฟท้ายก็ติด
ติดด้วย
ใช่
โอ้อย่างเท่คือมันมีอยู่แล้วที่ของตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลยครับ
เพราะว่าด้วยความที่ที่คิดว่ามันสามารถที่จะใส่กับรุ่นอื่นได้ถ้าเกิดใส่ไม่ตรงรุ่นอาจจะไม่มี
ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้ก็เป็นหลักหนึ่งตัวที่ถ้ามีตัวสายที่มันต่อเข้า stop brake ได้นี่ของคุณใช่แล้ว
ครับ
ซี บี แน่นอน
ครับ
อ่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากคุณเจิ้นคราวนี้ก็กลับมาดูเนี่ยเรื่องผมขออนุญาตไล่ตั้งแต่ช่วงหน้าเลยแล้วกันนะพอไมค์มาแล้วไฟเลี้ยวผมเห็นไฟเลี้ยวเนี่ย มันใช้ได้หลายรุ่นเลยใช่ไหมทรงมันเหมือนกับที่ผมผมเห็นมา
ใช้ได้หลายรุ่นครับพวก ซี บี ก็ใช้ได้ครับ
ซี บี เอส หนึ่งร้อยสิบ
เอส หนึ่งร้อยสิบ เอส เก้าสิบ
จะได้หมด
ครับ
อ๋อก็คือมีทั้งรีโปและแท้อยู่ที่เราจะเลือกเอา
อยู่ที่เราจะเลือกเอา
รีโปตกคู่เท่าไหร่แท้ตกคู่เท่าไหร่อ่ะ
รีโปก็คู่ละร้อยกว่าบาทครับ
อืมแท้ก็
คู่
อืมแล้วแต่
ก็แล้วแต่แล้วแต่
คนขาย บางคนนะ เป็นแบบนี้เลยมันใส่กับรุ่นอื่นได้ไหมของแท้ด้วยเหรอเนี่ย
แท้เลย แท้ครับ
แท้ตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
ครับผม
เท่าไหร่พอกระซิบได้ไหม
ก็ถ้าณจุดจุดนั้นที่ผมซื้อก็หน้าหลังเลยก็อยู่ประมาณพันแปดครับ
ณจุดนั้น
ณจุดจุดนั้น
นั่นหมายความว่าจุดนั้นคุณจุดไกลมาก
จุดไกลมากเพราะเหลือคู่สุดท้าย
โอ้โห แล้วปัจจุบันเนี้ยราคาตกอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ บางทีเราบอกไว้แล้วเดี๋ยวเขาหาว่าเราบ้าไง
บอกไปเถอะบ้าไม่บ้ามันอยู่ที่คนดูก็ตัดสิน
<laughs> ก็
ไม่มีใครมาตัดสินใครได้หรอก
บางคนหลังอะที่ผมเคยเจอสี่พันอะบางคนหลังอย่างเดียวบางคนหลังอย่างเดียวสี่พันแท้
สี่พัน แท้ ต้องต้องระบุก่อนว่าแท้เทียมก็สามร้อยกว่าบาท
แท้ แท้สามร้อยกว่าบาท
การบอกราคาไปไม่ได้หมายถึงเป็นการชี้ช่องหรือว่าเป็นการบอกว่าต้องการที่จะปั่น
อืม
แต่บอกให้รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเจอต่อไปเนี่ยมันคือโลกแห่งความจริง คนขาย สี่พัน มีคนขายถูกกว่าก็มี
ใช่
อาจจะมีแพงกว่าด้วย นะก็แล้วแต่จังหวะของ
คือ เมืองนอกนี่เขาเล่นกันหนักหนักกว่าเรานะ
โหดเลยนะ
เมืองนอกเขาเล่นกันหนักกว่าเรา
เมืองนอกถ้ามันอย่างเงี้ยเมืองนอกนี่ประเทศอะไรบ้างที่เล่น
ก็ที่มีก็ รู้สึกรุ่นนี้จะมีขายที่บราซิล
คือถ้ามาซิลมานี่ซื้อก็พวกทางทางทางฝั่งของอ่าแอฟริกาด้วยไหม
อเมริกาก็เล่นนะครับ
เล่นเหมือนกัน
อเมริกาก็มีมีเล่นอยู่รุ่นนี้
โอ้ถ้ารุ่นไหนก็ตามที่เมืองนอกเล่น ก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกเพราะว่ามันก็จะมีโอกาสให้เลือกของคนขายเขาแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะไปขาย แพงกว่า
ครับ
ถ้าเราไม่สู้ ถ้าเกิดว่าเราสู้ก็อาจจะต่อรองในราคาคนไทยสักหน่อยนึง
ก็ เขาก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็มีเดี๋ยวก็มีคนเอา
อืมก็คงจะเป็นอย่างนั้นท่อก็ตกแล้วอย่างที่บอก โอ้น้ำตาไหล นะเคยซื้อมาแปดร้อยตอนนี้คงไม่ต้องหวัง
ครับ
มีอะไรในรถของรุ่นนี้บ้างครับ ที่มีความรู้สึกว่า ทำรถมาเก็บรถมาแล้วหายาก
อืม
คาบูหายากไหม
คาบูหาไม่ยากครับแต่แต่ว่า หาถูกๆอะยาก ตอนนี้ตอนนี้ก็พอมีบ้างครับแต่ว่าราคาก็ไปไกลแล้ว
<laughs> เท่าไหร่สี่พัน
หกพันครับประมาณประมาณหกพันครับ
หกพันเลยเหรอ
แล้วผมก็อย่างที่บอกคุณตั้มไปอะถ้าเราไม่เอาเดี๋ยวมีคนเอาแล้วมีคนเอาจริง
สำหรับบางคนเขาคิดว่าเป็นการซื้อเวลา ซื้อค่าน้ำมัน ซื้อค่าเสียเวลาทุกสิ่งทุกอย่าง หกพันเหรอโอ้ที่อื่นก็มี สี่พัน แต่มันขายไปแล้วเพิ่มอีก สองพัน ของเขาคือแทนที่เขาจะต้องไปออกกดโทรศัพท์ตามหาออกไปวิ่งหาออกไปอะไรซื้อเลยไหมเราจะได้จบๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
แต่ แต่ว่าการการหาอะไรมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะของการเล่นรถนะเหมือนแบบคือบางทีเราผมจะไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนผมอะนะแต่ผมจะจดไว้หมดเลยนะว่าไอ้ตัวนี้เราได้มาจากใครซื้อจากที่ไหน
อืม อืม อืม
ได้มายังไงตัวนี้อ่าตัวนี้แลกมา แลกกับอะไรมาไงผมจดไว้หมดมันมีเรื่องราวไงรถอ่ะเออไอเราก็จะนึกถึงว่าอันนี้เราได้จากคนนี้มานะคนนี้มันแบ่งให้เรามาในราคาแบบมิตรภาพนะอะไรเงี้ย
จดไว้หมดเลย อ่า
มันจะมีเรื่องราวเยอะ
แล้วอย่างนี้พอพูดถึงมิตรภาพพูดถึงกลุ่มเพื่อนแล้วเนี่ยมีแนะนำท่านผู้ชมรายการไหมว่าถ้าจะต้องเข้าไป กลุ่มเพื่อจะไปรู้จักกับกลุ่มคนรักแบบเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม
เข้าที่ไหนกลุ่มอะไร
คนเข้าไปเยอะก็จะเป็น ซี จี เจ เอ็กซ์ Thailand
ซี จี เจ เอ็กซ์ Thailand เป็นกลุ่มหรือว่าเป็นแฟนเพจ
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มก็คือท่านผู้ชมพิมพ์ ซี จี เจ เอ็กซ์ Thailand
อ่าแล้วก็มีมีอีกเพจหนึ่งเพจหนึ่งเพจนี้ผมเป็นแอดมินเอง
อ่ะ
เป็นเกี่ยวกับ ซี จี เจ เอ็กซ์
ล้วนๆซื้อขายด้วยไหม
ก็ใช้ ไม่ครับเป็นโชว์โชว์รูปโชว์อะไรเงี้ยโชว์รถอย่างเดียวก็
คือเป็นข้อมูลอย่างเดียว โชว์รถอย่างเดียว บอกเลย
ใช้ชื่อเพจว่าอาจารย์อดุลสำนักบางกรวย
อ๋ออาจารย์อดุลสำนักบางกรวย
ครับ
ก็คือเจาะจงเลยว่าอันนี้เพจของอาจารย์อดุลแน่นอนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ก็ว่ากันไปเพราะว่าผมเชื่อว่าอาจารย์อดุลเคยออกรายการเราแล้วรอบหนึ่ง feedback แล้วก็รวมไปถึงข้อมูลที่แกได้ให้ไปเนี่ย เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมากๆน่าจะเป็นเบรกช่วงของรายการตอนที่สาม ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
จะเป็นรายการตอนที่สามที่ on air ไปกลับไปย้อนดูก็ได้มาแล้วเดี๋ยวฝากแฟนเพจแล้วก็กลุ่มคนรักไว้ตัวเลือกหลายๆตัวเลือกไม่ผิดคุณ add เข้าไปเถอะกลุ่มไหนก็ตามคุณไม่ได้เสียตังค์ add เข้าไปนี่
ครับ
เราก็ศึกษา
เข้าไปดูว่ามีแจกของด้วย
อ่ามีแจกของมีอะไรด้วยก็เข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาแจมกันส่วนท่านผู้ชมที่อยากจะ
ครับ
รู้จัก อยากจะพูดคุยขอคำแนะนำจากคุณเจิ้น
ครับ
แอดเข้าไปที่ไหน
ก็เข้ามาที่อาจารย์ดุลสำนักบางกรวยครับ
เลย
ใช่ผมเป็นแอดมินอยู่
อ่าก็คือ
มีอะไรเดี๋ยวก็ตอบตอบให้
ก็สามารถที่จะเข้ามาแอดที่อาจารย์ดุล สำนักบางกรวย
สำนักบางกรวยครับ
แล้วเดี๋ยวก็คุณเจิ้นก็จะเป็นคนคอยให้ข้อมูลถ้าอันไหนที่แบบมันเกินเกินความสามารถก็อาจจะมีที่ปรึกษา
ครับ ก็
ก็ถามถามกันมาหาคำตอบมาให้อ่ะพูดง่ายๆก็คือหาคำตอบมาให้คุณจนได้อย่างน้อยๆคุณคุณจะได้รู้ว่า
ครับ ใช่ ครับ
คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่ได้เล่นรถแบบเดียวดายแบบเมื่อก่อนแล้วก็การที่จะเล่นรถเมื่อก่อนก็คือโอ้โหคุณต้องวิ่งหาทุกอย่างทั้งโดรนทั้งสารพัดจะจะพูดถึง
ครับ ใช่ เสือสิงห์กระทิงแรด
อ่าเพราะพอทุกวันนี้เราก็เติบโตมาได้ก็อยากจะแบ่งปันแล้วถึงจุดๆหนึ่งแล้วที่เราจะแบ่งปันได้วันนี้ก็ต้อง
อยาก
ขอบคุณคุณเจิ้นจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา
ครับ
ดูคุณเจิ้ล ใช้จริงกันดีกว่า
อืม
นะว่าว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมา วิ่งรถกัน วิ่งได้จริงป่ะเนี่ย
วิ่งได้จริง
นะมากสุดไกลสุดไปวิ่งที่ไหนเคยออกทริปกับเขาบ้างไหมเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ย
เคย ตอนออกทริปมันไม่สวยขนาดนี้นะ
เหรอ
เออก็เป็นแบบธรรมดา
ตอนนี้คือแสดงว่าเลิกออกทริปแล้ว
เลิกออกทริปแล้วเก็บทำ
ไปไกลสุดที่ไหน
เพชรบุรีเอง
เพชรบุรีหาดอะไรนะเจ้าสำราญ
เออประมาณนั้นแหละ
อ่าหาดเจ้า ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอดูวันนี้ดีกว่าว่ารถคันนี้น่าจะวิ่งนิ่มแค่ไหนไปเดี๋ยวเราไป ออกวิ่งกันดีกว่า
Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป ดังใจหวัง We are classic life แค่เธอมีฉันและเพื่อนร่วมทาง ก็วางใจได้เลย Yes we are right อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสักครั้ง สิ่งที่หวังนั้นมันคงอยู่ไม่ไกล มีแต่ความผูกพันที่พร้อมกันจะก้าวไป ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทาง